ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโตไกลด์ทีวีช่องของเราที่เจาะลึกเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและระบบอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวของพลังการยิงที่รวดเร็วและนวัตกรรมด้านการทหาร คุณมาถูกที่แล้วและในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งก้าวสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือการเสริมกำลังของระบบขีปนาวุธ STARStreak ในประเทศไทยที่กำลังมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในปี 2026 ประเทศไทยได้เดินหน้าในการปรับปรุงกองทัพของตนให้ทันสมัยมาโดยตลอด โดยเฉพาะในด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ที่มีความสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในยุคที่ภัยคุกคามจากโดรน อากาศยานไร้คนขับและขีปนาวุธพิสัยใกล้กำลังกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และในจุดนี้เองระบบขีปนาวุธ STARStreak ซึ่งเป็นระบบสกัดเป้าหมายระยะสั้นประสิทธิภาพสูงจากประเทศอังกฤษ ได้ถูกเลือกให้เป็นส่วนสำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บของไทย STARStreak แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปตรงที่มันไม่ได้พึ่งพาการนำวิถีด้วยเรดาร์หรืออินฟราเรด แต่ใช้ระบบลำแสงเลเซอร์ ในการนำทางขีปนาวุธขนาดเล็ก 3 ดอกที่แยกออกจากกันภายหลังจากถูกยิงโดยทั้งหมดนี้พุ่งไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงกว่า 3 เท่าหรือที่เรียกว่าแมท 3 นั่นหมายความว่าเป้าหมายแทบไม่มีเวลาในการหลบหลีกเลย จุดเริ่มต้นของไทยกับ STARStreak เริ่มต้นขึ้นในช่วงประมาณปี 2020 โดยมีการจัดซื้อทั้งรุ่นติดตั้งบนขาตั้งและรุ่นที่ติดตั้งบนยานเกราะ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เพื่อป้องกันพื้นที่สำคัญเช่นฐานทัพสนามบินและสิ่งก่อสร้างทางยุทธศาสตร์และในปี 2026 นี้ประเทศไทยได้เดินหน้าเพื่อขยายการใช้งานระบบนี้อย่างเต็มรูปแบบ เหตุใดระบบนี้จึงน่าสนใจขนาดนี้ ประการแรกคือความเร็วสูงมากของมันเป้าหมายอย่างเครื่องบินรบโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์จะมีเวลาในการตอบโต้น้อยมากเมื่อ STARStreak ถูกยิง ประการที่ 2 คือระบบนำวิถีของมันที่แทบจะไม่สามารถถูกต่อต้านได้โดยใช้การเล็งเป้าด้วยแสงเลเซอร์แบบต่อเนื่อง ทำให้สัญญาณรบกวนด้วยเรดาร์หรือการใช้แฟลร์หลอกของศัตรูไม่สามารถใช้ได้ผล ในประเทศไทย STARStreak ถูกติดตั้งร่วมกับแท่นยิงแบบเบา Lightweight Multiple Launcher ที่ได้จากอังกฤษและมีการดัดแปลงให้สามารถติดตั้งบนยานเกราะของไทยเองทำให้กองทัพสามารถเคลื่อนย้ายหน่วยยิงได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ ในปี 2026 ระบบนี้จะมีการฝึกอบรมทหารไทยในระดับสมบูรณ์ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนพร้อมอุปกรณ์เล็งเป้ารุ่นใหม่ที่รองรับการใช้งานในทุกสภาพอากาศ ความร่วมมือกับสหราชอาณาจักรยังนำไปสู่การถ่ายโอนเทคโนโลยี การซ่อมบำรุงภายในประเทศและในอนาคตอาจรวมถึงการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างภายในไทยเอง ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้า และเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ หากเรามองในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้การที่ประเทศไทยเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น STARStreak จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าประเทศกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ๆ ในบริบทขององค์การป้องกันเป้าหมายสำคัญ เช่นสนามบินโรงไฟฟ้าหรือศูนย์บัญชาการ STARStreak ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมด้วยความสามารถในการจัดการกับภัยคุกคามที่มาเร็ว เคลื่อนที่ต่ำและหลบหลีกได้ยาก ในอนาคต STARStreak ยังอาจถูกเชื่อมโยงเข้ากับระบบเรดาร์และระบบสั่งการควบคุมแบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ เพื่อให้การตอบโต้ภัยคุกคามมีความแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ซื้ออาวุธมาใช้งานเท่านั้น แต่กำลังพัฒนาแนวทางการป้องกันประเทศเชิงรุกที่ทันสมัยและตอบสนองต่อยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วคุณละมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนใน STARStreak ของประเทศไทย คุณคิดว่าประเทศอื่นในภูมิภาคจะเดินตามแนวทางนี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม AutoGlide TV เพื่อไม่พลาดเรื่องราวด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารักษาความปลอดภัยของท้องฟ้าไว้ และอย่าหยุดเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีกลาโหม